สบายดีท่านผู้ชมที่เคารพฮักทุกๆหม่องทุกๆบ่อน มื้อนี้เฮาสิพาพี่น้อง มาเบิ่งวิธีการทำเนื้อจุ่มพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งมาชมนำกันเลยเด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการกะเกียมของพี่น้องเอ้ย ภายในครัวเลยพี่น้อง ก็สิประมาณนี้แหละนี่เด้ เฮากำลังสิซอยซี้นจุ่มอยู่พี่น้องเอ้ยนี่ เนื้องัวเลยพี่น้อง มาเบิ่งมาชมนำกันยาวๆเด้อพี่น้องเด้อ นี่บรรยากาศก็สิประมาณนี้แหละพี่น้อง นี่เฮากำลังสิเริ่มต้นหั่น นี่พี่น้อง อืมอันนั้นก็สิเป็น <laughs> เจ๊เกดเพิ่นกำลังเจียวผักเทียมพี่น้องเอ้ยเด้
เฮ็ดข้าวเปียกกิน
เออสิเฮ็ดข้าวเปียกมื้อแลงอะนะพี่น้อง แต่มื้อนี้เฮาสิเฮ็ดเมนูอัน จุ่มเนื้องัวก่อนพี่น้องเอ้ยตอนเที่ยงนี่อันนั้นเจ๊เกดเพิ่นสิต้มข้าวเปียกเพิ่นเจียวกระเทียมอยู่ นี่ นี่อันนี้ก็สิเป็น พวกผักพี่น้องที่ได้กะเกียมซื้อมาจากตลาดเมื่อกี้นี่นะพี่น้องมีผักบ้งแล้วก็ผักกาดขาวแล้วก็ผักโหระพาพี่น้องเอ้ยนี่ มาเบิ่งมาชมนำกันเป็นยาวๆเด้อพี่น้องเด้อนี่เด้ อยู่ในครัวคือเก่านี่แหละพี่น้อง บรรยากาศข้างนอกก็สิแดดแรงพอสมควร นี่ อยู่ในครัวหม้องเก่านี่แหละพี่น้องเอ้ยนี่ กำลังซอยซี้นอยู่พี่น้อง เป็นซี้นงัวเผาพี่น้องเอ้ย ยกไว้ก่อน นี่พี่น้องเฮาก็หั่นแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยนี่ ก็สิเป็นเนื้องัวเผาแหละพี่น้อง อันนี้สิเป็นเนื้องัวเผา แล้วก็อันนี้ก็สิเป็น ผักกาดขาวแล้วก็ ผักอันหอมป้อมผักบ้งอะไรพี่น้องแล้วก็มีผักอันโหระพา นี่พี่น้องหน้าตาก็สิประมาณนี้แหละไอ้เด้ เฮ็ด เนื้อจุ่มกินกับครอบกับครัวแหละพี่น้องเอ้ยนี่ อันนี้ภายในครัวก็สิเป็นเจียวผักกระเทียมพี่น้องไว้ใส่ต้มข้าวเปียก แต่คนไทยเขาสิเอิ้นต้มเส้นก๋วยจั๊บนั่นแหละพี่น้องนี่ อันนี้เจียวผักกระเทียมผักบัว หอมแขกนั่นแหละพี่น้อง รวมกัน ติดตามเบิ่งติดตามชมกันไปยาวๆเด้อพี่น้องเด้ออย่าเพิ่งเบื่อกันเด้อพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็น น้ำซุปต้มข้าวเปียกอะไรพี่น้องนี่ หม้อกำลังสิพดอยู่พี่น้องเอ้ย นี่ อันนี้เพิ่นสิไว้ต้มข้าวเปียกมื้อแลงพี่น้อง แต่ตอนเที่ยงเฮาสิเฮ็ดเมนูเนื้อจุ่ม นี่ๆอันนี้สิเป็นเครื่องเพิ่นสิต้มเส้นก๋วยจั๊บเส้นข้าวเปียกนั่นแหละ
เช้าหาพันเขาหลอก
นี่พี่น้องหลังจากหั่นเรียบร้อยแล้วก็เพิ่นหมัก
มีแต่ซี่เฮ้ย เขาเล่เด้กระดูกเย็นเขาเด้
แป้งนัวแล้วก็น้ำปลา หมักลงไปแล้วอันนี้ก็สิเป็นน้ำเพี้ยพี่น้องเมนูซี้นจุ่มเพิ่นแหละ
ประมาณเผ็ดพอแล้ว
ซี้นจุ่มเพี้ยนี่เลย นะ อันนี้ก็สิเป็นหมักพริกตำหมักพริกอยู่พี่น้อง
พอแล้วพอแล้ว ตุ๊กแต่ห้าชื่อตุ๊กเด้อมีแต่คน
บวงนี่วะ ก็คือประมาณนี้แหละพี่น้อง
เสียบกีตาร์
นี่ นี่วิธีเฮ็ดน้ำแจ่วน้ำแจ่วเพี้ยเลยพี่น้อง นี่
เอาน้ำถอดล้างเอา เออเสียนี่ เอาเอามากระซอนเพีย มาเนี่ยจับมาดู
ก็สิประมาณนี้แหละ นี่ อันนั้นเป็นน้ำแจ่วเพี้ยเพิ่นพี่น้องเด็กเพิ่นกำลังลงมือเฮ็ดอยู่ อันนี้ก็สิเป็นเนื้อจุ่ม ปรุงด้วยเกลือแป้งนัวแล้วก็น้ำปลา ใส่แป้งนัวลงไป ใส่หลายแซ่บหลายพี่น้องใส่น้อยแซ่บน้อย นี่แป้งนัวเกลือ นี่ก็สิเป็นน้ำปลา นี่
ลงข้างล่าง
ตามด้วยมักพริกพี่น้องเอ้ย นี่ ตามด้วยผักหอมพี่น้องนี่ผักบัวผักซีผักหอมอะไรนี่
ขวดนี่ขวดนี่
เขาคั่วเล่นอยู่ในถุง
ขวดได้ยังเบิดนี่เขาเพียงสาร
มาเด้อพี่น้องกำลังกินกันอยู่พี่น้องเอ้ยนี่กำลังลงมือ อันนี้ก็สิเป็นผักพี่น้อง
เอาวงมาหน่อยไหม
นี่
กินบ่ได้บ่เผ็ด
ผักกาดขาวผักกะหล่ำ
กินบ่ได้เพชรจะมีแล้วหาย
แล้วก็มีผักบุ้งหัวละพาพี่น้องเอ้ยนี่
อ้าวเขากิน
มาเด้อพี่น้องเด้อ อันนั้นก็สิเป็นเนื้อพี่น้องอยู่ในซามแดงๆก็สิเป็นเนื้องัวเผาพี่น้อง
กินกับ เจ็บงอน
รวมไปโทรศัพท์มาทัน
อันนี้จุ่มเพี้ยพี่น้องเอ้ยนี่
สุสานใช่ไหม
อันนี้ก็สิเป็นน้ำซุปเพี้ยอะไรพี่น้องเขาก็บ่เคยกินดอกเขาก็สิเคยกินมื้อนี้แหละ นี่ มาเบิ่งมาส้มนำกันไปยาวๆเด้อพี่น้องเด้อ เออ มาพี่น้องไหม
นี่แน่ใช้สเปะ
ต่างสลงเลยเอาใช้สามมาบอก
เอิ้นเออพรมาเนี่ยกี้
คนยังไม่รอดไปคนเดียว
จุ่มเอาขี้ฝุ่น
ขอมากินก่อนขอ มากินกัน
เราไก่ขึ้นแล้วก็คือโดนปลาปลาผู้ถ่ายหายเจ้าหรือวะเขาจะขางัวบ่ายโมงขึ้น
ใช่
พุงประตู เอาไปห้องขาซักมาคืนบ่ายโมง
มึงไปอย่าง
เดี๋ยวเลิกกิน
ไปซื้อซีนมากินดิบ ขายบอยกิน
กินดิก็มันเป็นปอบเลย
หมูเป็นเหรอ ชิ้นเขาหักอะ ปากมาใหม่ๆเลย
มาเด้อพี่น้องเด้อ
ไม่อยากพี่น้องพี่
มาพอพอ เนื้อหาตักมากินเลยเด้อ นี่นี่ ไล่ในแมงวันอย่าให้มันกินน้ำลาย
มาจาก ขายแล้วของ
เดี๋ยวเอาลงมาเดียว มันหยาบปากกันอีกอะ
มาบ่วง
มามาแม่เอ้ยบอลเดี๋ยวแน่มึงมามา
มาวันนี้สิขอจบคลิปไว้สำนี้เด้อพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อพี่น้อง
มาเลย
บ๊ายบายสบายดี